ต้อง modify นะครับ ตัวนี้เป็น eFootball นะ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ของ พี เอส สาม ลงได้แล้วนะครับ ระบบมัลติแมนนะครับ เครื่องที่แปลงมาแล้วลงได้นะฮะทั้ง Slim แล้วก็ Super Slim นะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะลงเกมนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่ ต.โต้ง modify นะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ Facebook Fanpage ต.โต้ง modify นะครับ YouTube ก็ ต.โต้ง modify นะครับ ไอ ดี Line ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ครับ ก็รับรับลงเกมนะครับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด พี เอส สาม นะครับ โอเคนะครับ